นะครับก็มีกระบวนการนะครับวันนี้กระบวนการยังมีอยู่นะครับตราบใดก็ตามที่ ยังมีการเดินทางอยู่นะครับนะเรื่องกระบวนการอย่างนี้ก็ยังมีอยู่ ยังไม่หมดสิ้นไปนะครับแต่วันนี้กรณีที่มีน้องห้าคนนะครับขอไม่เอ่ยชื่อนะครับนะซึ่งวันนี้น้องๆเดินทางโดยการถูกหลอกลวงนะครับโดยการหลอกว่าจะมีงานทำใน ฝั่งพม่านะครับน้องๆก็เลยเดินทางไปเพื่อจะแสวงหาโอกาสในการทำงานนะครับนะก็ปรากฏว่าถูกหลอกลวงไปทำงานอย่างเมืองป๊อกประเทศพม่านะครับนะเพราะฉะนั้น น้องๆเหล่านี้นะครับโดยการหลอกลวงผ่านนายหน้าผ่านเอเจนซี่นะครับนะแล้วก็ไปอยู่ในพม่านะครับนะจากการประสานความร่วมมือนะครับนะครับ น้องๆที่ไปเดินทางไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนปี หกห้า นะครับนะจนกระทั่งต่อมานะครับเราได้มีการประสานความร่วมมือกับทางพม่าทันทีที่ทราบข้อมูลนะครับนะก็ น้องๆทั้งหมดเนี่ยไปไปอยู่นานเท่าไหร่ไม่รู้ เต้นัททราบไหมครับ
แปดเดือนครับ
ไปอยู่ถึงแปดเดือนนะครับถูกกักขังอยู่ถึงแปดเดือนนะครับ นะไปอยู่ในเมืองป๊อกนะครับเป็นเขตของกำลังกองกำลังของว้านะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้จากความร่วมมือผ่านแดนแบบไม่เป็นทางการและเป็นทางการนะครับนะเมื่อเราทราบนะครับเราจึงผมนำเรียนท่านผบตรนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการเรื่องการช่วยเหลือนะโดยท่านช่วยเหลือน้องทั้งห้าคนเนี่ยออกมาจากเมืองป๊อกได้นะครับโดยปลอดภัยนะครับวันนี้ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติในประเทศไทยแล้วนะครับอยู่ในอ้อมอกของพ่อแม่แล้วนะครับนะแล้วก็ในส่วนตัวผู้ต้องหานะครับตัวเอเย่นหัวหน้ากระบวนการใหญ่นะครับตอนนี้เราได้อนุมัติต่อศาลออกหมายจับศาลออกหมายจับแล้วในความผิดนะ ฐานค้ามนุษย์ใช่ไหม
เอ่อค้ามนุษย์รออัยการสูงสุดก่อนครับตอนนี้หลอกลวงครับ
อ่าเราสุดโอเคครับครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับตัวเอเย่นใหญ่ยังอยู่ในฝั่งพม่าอยู่นะครับซึ่งเป็นคนไทยนะครับวันนี้เราขออนุมัติหมายจับต่อศาลนะครับแล้วก็เตรียมที่จะดำเนินคดีความผิดฐานค้ามนุษย์นะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับเรากำลังกำหนดเป้าหมายเพื่อเข้าค้นอยู่นะครับเพื่อขยายผลในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับนะก็วันนี้ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับว่าการทำงานในต่างแดนนะครับวันนี้โอกาสถูกหลอกมีสูงมากนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยนะถ้ามีการ แจ้งทางเว็บไซต์ว่ามีงานทำในต่างแดนสิ่งสำคัญนะครับสำหรับน้องๆทุกคนพี่น้องทุกคนคนไทยก็ขอให้ท่านตรวจสอบข้อมูลนะจากเจ้าที่รัฐทีนี้คำว่าเจ้าที่รัฐเนี่ยคือใครบ้างนะครับก็คือหนึ่งโรงพักใกล้บ้านนะครับนะสองที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือนะครับ แรงงานจังหวัดนะในจังหวัดในบ้านท่านนี่แหละนะครับให้ท่านตรวจสอบข้อมูลว่ามีงานทำจริงไหมนะครับท่านอย่าไปต่างแดนแบบโดยที่ท่านคิดว่า ไป ต่อสู้ระดับหน้าไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าผมต้องฝากเตือนในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับมีการปกครองนะในเรื่องของรัฐแตกต่างจากประเทศไทย การช่วยเหลือในต่างแดนเนี่ยยากกว่าประเทศไทยหลายร้อยเท่า นะครับนะเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็สามารถช่วยได้บางครั้งก็ไม่สามารถช่วยได้นะครับเมื่อสักครู่ผมนั่งเครื่องบินมาเนี่ยก็ยังมีการรับแจ้งจาก ทางดูไบนะครับว่าตอนนี้คนไทยถูกหลอกไปบังคับ ค้าประเวณีที่ดูไบ ตอนนี้ถูกซ้อมถูกทรมาน นะครับนะแล้วมีคลิปส่งมานะครับนะซึ่งเหล่านี้เนี่ยนะเกิดจากการที่ เราตัดสินใจเร็วนะครับนะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเสร็จจากส่วนนี้แล้วผมก็ต้องประสานทางดูไบต่อนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าการช่วยเหลือในต่างแดนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับนะน้องคนไหนหรือ คนไทยคนไหนที่เราช่วยออกมาได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลของคนนั้นด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้นะครับนะก็ถือว่าหนึ่งเป็นความโชคดีสองก็ต้องขอบคุณทีมงานในส่วนของ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับนะของผู้กำกับตมแม่สายของผู้กำกับสภแม่สายของรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะครับนะที่เราได้ใช้ความพยายามร่วมกันนะครับจนกระทั่งเราใช้เวลาเพียง ไม่เกินเจ็ดวันนะครับก็เอาน้องเขาออกกลับมาอย่างประเทศไทยได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้านะครับสื่อมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับเรียนจบชั้นไหน จบปีสองที่ไหนครับ เหรอเออก็ต้องกลับไปเรียนหนังสือต่อนะเออเออโอเคโอเคไปเอาครับครับนะ อันนี้เรียนจบที่ไหนครับเนี่ย เออกลับไปเรียนหนังสือต่อนะ นะเออนะ แล้วเราไม่ข้ามไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วนะ นะโอเคโอเคกลัวกลัวไหมตอนข้ามไปกลัวไหม กลัวไหมเหรอ มีมีหลายคนไหม ที่ไม่เข้าใช่ไหม